คริส หอวัง โพสต์ฟาดหลังนิ้งชัญญา หลังเพื่อนสนิทของสาวพลอยหอวังออกมาหย่อนภาพคู่ของหนุ่มทูศิราช อินทราโชติและนักแสดงสาวนิ้งชัญญาแมคคอรี่ พร้อมระบุข้อความว่าอ่ะอักษรย่อค่ะ มาในความสัมพันธ์ของพลอยทูหรือเปล่าไม่นานนี้นิ้งชัญญาเคลียร์ปมเป็นมือที่สามพลอยทูบอกเคลียร์ใจกันจบไปนานแล้ว พูดไปจะกระทบฝ่ายชายเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่เป็นมือที่สามของใคร เรื่องภาพคู่ก็ผ่านไปนานแล้ว แต่นานเท่าไหร่ขอไม่ตอบ อยาก move on จากเรื่องนี้ ถูกแค่เพื่อนไม่เคยสานต่อ ยังรักและเคารพพลอยเหมือนเดิม ตอนนี้โสด กับไบรท์วชิรวิทย์ก็เป็นเพื่อนที่เหมือนคู่กัน ในส่วนของเรื่องนี้นะคะ นิ้งพูดได้แค่ส่วนของนิ้งเนาะสำหรับพี่เขา พี่เขาก็ยังเป็นพี่ที่เรารักและเคารพอยู่เหมือนเดิม แล้วด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆ แล้วเราได้คุยกับพี่เขาตั้งแต่วันนั้นแล้ว แล้วเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว แล้วมันเคลียร์ไปจบแล้ว มันก็เลยไม่มีอะไรแล้วในตอนนี้สำหรับเราภายหลังนิ้งชัญญาแมคคอรี่ออกมาเปิดปากให้สัมภาษณ์ประเด็นตกเป็นมือที่สามหลังเพื่อนพลอยหอวังโพสต์ภาพเด็ดหย่อนระเบิดว่าเป็นมือที่สามทำรักสาวพลอยกับทูศิราชอินทราโชติยืนกรานว่าได้เคลียร์กับพลอยไปแล้วแต่ไม่ขอลง detail พร้อมยันไม่เป็นมือที่สามใครเพราะเคารพตัวเองมากพอพร้อมขอให้ทุกคน move on จากเรื่องนี้สักทีภายหลังเจ้าตัวชี้แจงคริส หอวังเป็นพี่สาวพลอยหอวังก็ทวิตแซบซีดทันทีลั่นวันนั้นที่สารภาพกับพี่ไม่เหมือนที่พูดวันนี้นี่คะทำชาวเน็ตหูผึ่งตาเหลือกกันเลยทีเดียวจากที่คิดว่าไม่มีอะไรก็ดูท่าจะไม่จบดราม่าง่ายๆซะแล้วจ้า